เตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้นตำรับจากไต้หวันที่นี่เนี่ยเราอยากให้ลูกค้าได้ทานเนื้อพรีเมียมโดยการใช้เนื้อออสเตรเลียนำเข้าใช้เครื่องในก็นำเข้าจากประเทศอาร์เจนตินาเหมือนกันในราคาที่จับต้องได้เราจะมีการเติมลำไยเข้าไปในกระบวนการของการตุ๋นเนื้อหมูเพราะว่าตัวลำไยจะมีความหวานอ่อนๆมันจะทำให้หมูตุ๋นนะมันมีความหวานกลมกล่อมลูกค้าอยากทานแบบไหนบอกเราได้เพราะจริงๆคอนเซปต์เราอะเรามองว่าเราไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวแต่เราบริการลูกค้าด้วยก๋วยเตี๋ยวเพราะฉะนั้นก๋วยเตี๋ยวที่บริการลูกค้าก็ควรจะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ลูกค้าอยากทาน
มันส์คือแป้ง
จันโอชา วันนี้ครับอยู่กันที่ เตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนสาขาโลตัสลาดพร้าววังหินแล้วทำไมเราต้องมาร้านนี้ฮะคุณน้องแป้งวันนี้มันมีอะไรดีฮะ
ครับผม
ร้านเนี้ยนะคะพี่เขาเปิดมาแล้ว7 ปีจ้ะ
คอนเซ็ปต์มันเป็นยังไง
คอนเซปต์นะคะอยากจะบอกว่าเราไปถามพี่เจ้าของร้านกันดีกว่า
ไปถามพี่เจ้าของร้านกันดีกว่า
พี่ชา
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชนครับ
ครับ
อยากถามหน่อยครับว่าคอนเซ็ปต์ของเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนมันเป็นยังไงบ้างพี่
จริงๆเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้นตำรับจากไต้หวันนะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยขายทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อซึ่งถ้าเกิดใครเป็นสายเนื้อนะคะที่นี่เนี่ยเราอยากให้ลูกค้าได้ทานเนื้อพรีเมียมโดยการใช้เนื้อออสเตรเลียนำเข้า
ว้าว
แล้วก็ใช้เครื่องในก็นำเข้าจากประเทศอาร์เจนตินาเหมือนกัน เป็นสายเนื้อก็ได้ทานเนื้อนำเข้าโหดๆอย่างที่บอกว่าในราคาที่จับต้องได้ก็จะตุ๋นด้วยสมุนไพร18 ชนิดซึ่งเป็นสูตรจากประเทศไต้หวันแต่ว่าตัวเมนูหมูก๋วยเตี๋ยวหมูเราอยากขายความเป็นไทยจุดเริ่มต้นของเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนเนี่ยมาจากสาขาลำพูนซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าลำพูนเนี่ยลำไยคือผลไม้ขึ้นชื่อเลยเราก็เลยเอาก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยมีการผสมผสานตัวลำไยเข้าไปกลายเป็นเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเราจะมีการ
ว้าว
top ลำไยหรือเติมลำไยเข้าไปในกระบวนการของการตุ๋นเนื้อหมูเพราะว่าตัวลำไยจะมีความหวานอ่อนๆพอไปเจอกับเนื้อหมูปั๊บมันจะทำให้หมูตุ๋นนะมันมีความหวานกลมกล่อม
ฟังแล้วหิวแล้วล่ะงั้นวันนี้ฝากท้องไว้กับพี่ชนด้วย
หนูขออนุญาตฝาก
ยินดีเลย
มาเริ่มที่เมนูแรกเลยครับมันคืออะไรครับพี่ชน
ครับ
เมนูแรกวันนี้เอาใจคนชอบกินบะหมี่แห้งหรือว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะตัวนี้จะเป็นเตี๋ยวตุ๋นรวมหมูแห้งกระทะร้อนอย่างที่เห็นว่าเมนูหมูเราจะมีลำไยมาด้วย top ให้แบบได้กินลำไยแบบเต็มที่นะคะตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มซอสมะขามเป็นสูตรจากภาคเหนือเหมือนกันก็รสชาติจะเปรี้ยวๆลงตัวจะไม่เหมือนน้ำจิ้มแจ่วจิ้มทุกอย่างที่อยากจิ้มได้เลยลองทานดูนะคะ
ครับ
มาจ้าเรามากินกันเลยดีกว่าจ้า อ่ะ ชุบชุบ
หมูตุ๋นนี่เราจะเสียรู้นะ
ทำไมครับพี่
ก็โดนตุ๋นไง
โดน
งั้นเดี๋ยวลองชิมแบบไม่จิ้มดูก่อน
ไม่จิ้มนะคะ
หมูนี่เหมือนแบบละลายเข้าไปได้เลยอ่ะใช้เวลาตุ๋นกี่ชั่วโมงครับ
ตัวนี้ถ้าตามสูตรก็จะเป็น 4 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะใช่
อือฮึ ยุ่ยเลยอ่ะอ่ะงั้นขอลองน้ำจิ้มหน่อยนะจ๊ะ อืมน้ำจิ้มที่นี่ผมแนะนำเลยว่าทำแยกขวดขายยังได้เลย
ทุกอย่างมันลงตัวอยู่แล้วอะแต่ความพิเศษของมันคือพอเรากินลำไยตัดเข้าไปอะ มันมีความหวานแบบโป๊ะเข้าไปในปากแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับอาหารคาวพี่นึกออกปะ
อ๋อ
อืม
สิ่งที่เราชอบนะคือเส้นมันนุ่ม พอมาเข้ากับหมูที่นุ่ม เรารู้สึกว่ามันไปด้วยกันได้ส่วนลำไยอ่ะเป็นความพิเศษของจานเนี้ยที่มาอยู่แต่น้ำไอตัวน้ำจิ้มเนี่ย ทำให้แก้เลี่ยนอ่ะสร้างสีสันในจานนี้ได้ในการกินแต่ละคำให้มันไม่เหมือนเดิมมันนะเราว่าโอเค
บอก
ถ้าใครอยากจะกินเปรี้ยวก็คือตัดเปรี้ยวด้วยน้ำจิ้มอะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมันอยู่แล้วแต่จริงๆผัดฉ่าเนี่ยก็ต้องกินแบบเค็มๆหวานๆอย่างเงี้ยแหละ
อ่าฮะ
แล้วพอมีลำไยเข้าไปมันก็ได้หวานมันเลยไม่เลี่ยนมาก
อืมและ
คุณผู้ชมไม่ต้องงงนะเสียงอ่ะคือไลน์แมนเข้าตลอด
อ่าฮะ อยู่ <laughs> ใช่ใช่ใช่ทั้งวันทั้งวัน
จริงๆอันนี้เราถ่ายแบบเรียวๆก็คือไม่มีทางที่
อันเนี้ยครับ
อันนี้เมีย
ลายเมียอันนี้น่าจะลายเมีย
อันนี้ไลน์เมีย
<laughs> อ๋อนี่
นี่ลายเมีย
ฮัลโหล
<laughs> ขอจริงด้วยจริงด้วย
เตี๋ยวตุ๋นรวมเนื้อพรีเมียม ลูกค้าได้ทานแบบจุใจ
อืม
มีชิ้นส่วนของเนื้อให้เลือกทั้งหมด 9 อย่างด้วยกันสำหรับลูกค้าที่ชอบทานเครื่องในด้วยก็จะได้เต็มอิ่มไปเลย
ลายเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อโอเค
กูว่ากูทำรายการนี้อีกสักพักกูต้องข้ามสายพันธุ์แล้วล่ะ <laughs> ไหนไหนพี่โชว์ลิ้นนี่
ครับอันนี้ลิ้นนะ
<laughs>
ลิ้นวัวนะลิ้นวัวเราพี่เป็นคนสายเครื่องในเดี๋ยวขอชิมเครื่องในแล้วกันคนอื่นก็ชิมเนื้อแล้วนะ
อ่า โอเค
เริ่มจากน้ำซุป
ลูกค้าเอาเข้า
อืม
ใช่ก็
ไม่ต้องปรุง
เนื้อ
อร่อยเลย
อืม
คือ ติดนวลนวลมีหวานปลายๆไม่ต้องปรุงแต่ถ้าคนชอบกินเผ็ดก็เติมพริก
อ่า
บอกเลยที่นี่ไม่คาวเลย
อืม
อืม
คือเครื่องสมุนไพรมันเข้าถึงอ่ะ กัดเข้าไปแล้วมันหอมเครื่องเทศอ่ะ อย่างลิ้นอย่างเงี้ยจะมีความกึกกึกมีความเอ็นของลิ้นอยู่ก็ ไม่มีปัญหากับเรื่องเครื่องในเลยที่นี่ต่อให้ใครไม่กินเครื่องในถ้าจะลองเปิดใจที่นี่ก็
อ่าอันนี้ต้องเชื่อเขานะครับเขา
เพราะเป็นกูรูเรื่องเครื่องใน
อ่าเขาสายเนื้อเขาสายเนื้อ
อ๋อ
ก็เป็นคนบุกเครื่องในเก่ง
เออ
อ่าเขาเป็นคนชอบสำรวจภายใน
<laughs>
อืม
เดี๋ยวขอเส้นก่อนนะเส้นเป็นไงเส้น
เนื้อดีมันพรีเมียมมันออสเตรเลียมันไม่เหนียวมันไม่สาบมันไม่เหม็นคาวแล้วมันแบบมันตุ๋นมาโอเคมากๆแล้วอ่ะอือหือ
อืม
ขออนุญาตขัดจังหวะความ
อันนี้
ได้
อร่อย
อะไรครับ
เลยครับได้เลยครับ
พอดีเห็นชอบน้ำจิ้มค่ะ ก็เลยอยากให้ลองลวกจิ้มรวมเนื้อไปเลยจะได้
อ๋อจิ้มเลยจิ้มเลย
อ๋อลวกจิ้มรวมเนื้อ
จริงๆมันคือตุ๋นจิ้มเลยแหละ เพราะว่าเราจะไม่ได้เหมือนร้านอื่นที่ลวกๆมาแล้วก็เอามาจิ้มใช่
อ่าฮะ อ๋อ
เฮ้ยอันนี้เก๋นะเรามาสั่งตุ๋นจิ้มที่
ไหมคะ อ่า
เอ
นี่แล้วไม่ได้สั่ง
ตุ๋นจิ้ม
อ
ลวกจิ้มเฮ้ย
ลองทานดูจะได้ทานแบบจุใจไปเลย
อ่าโอเค
เออ
ค่ะ
ฮะ
เอ็น
อันนี้คือเอ็นแก้ว
เอ็นแก้ว
ดึงดึงหน่อยดึงดึงหน่อย อ่ะจิ้มไป
แล้วหนูต้องทำด้วยนะดึงๆอ่ะ
ใช่ใช่
เนึบเนึบมาลูก
อืมอร่อยอร่อยเอ็นอร่อยมากเลย
อ่ะ เดี๋ยวมาลอง อ่ะของพี่เป็นผ้าคีริ้วนะ
ที่อยู่ในลาบ
ที่อยู่ในพื้นเนี่ยครับเชฟครับ
<laughs>
หนึบหนึบดีกรุบกรุบอันนี้ส่วนตัวนะ คือไอ้ผ้าคีริ้วว่าเป็นคอนฟ lict ของครอบครัวพี่เพราะเวลาพี่กินนะพี่จะรู้สึกมันไม่ค่อยสะอาดแต่ที่นี่กินได้เลยสะอาดเลย
เพราะเขามีสมุนไพร
18 ชนิด
อ่า
นี่เป็นพรีเซนเตอร์ยาสีฟันด้วยเหรอวะเนี่ย
ไส้เปื่อยมากละลายในปากเลย
คิดถึงอะไรพอเห็นเมนูนี้คิดถึงอะไร
เรารู้กันเรารู้กันถ้าหน่อยนะ
เก๊กฮวยตาวมันต้อง
คือมันไม่อ๋อ
คือกูเห็นไปร้านไหนมึงก็คิดถึงเก๊กฮวยโต กูไม่เคยเห็นมึงสองคนคิดถึงอย่างอื่นเลยติดแหละ
อ๋อติดเนื้อ
ติดเหล้า
ติดเรา
เมนูนี้เป็นเมนูที่ลูกค้าชอบมาเป็นแก๊งมาเป็นครอบครัว
อ่าฮะ
เรียกได้ว่าวันวันหนึ่งล้างหม้อไม่ทันนะคะ
อ่า
ก็คือตัวเกาเหลาหม้อไฟ
เกาเหลาหม้อไฟ
ถูกต้องค่ะ มีทั้งรวมหมูแล้วก็รวมเนื้อนะคะซึ่งวันนี้ที่จัดมาจะเป็นหม้อไซส์พรีเมียม
อ่า
แน่นอนมากับคอนเซปต์หมูตุ๋นลำไยเหมือนเดิม
ลำไยลำไย
อ่า
ลำไยจุกๆ แน่นๆ ด้านหน้าส่วนใหญ่ลูกค้าเวลาสั่งเกาเหลาก็จะสั่งชุดรวมเส้น 5 อย่าง ลูกค้าอยากทานแบบไหนบอกเราได้ เพราะจริงๆคอนเซปต์เราอะเรามองว่าเราไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยว
อือฮึ
แต่เราบริการลูกค้าด้วยก๋วยเตี๋ยว
อ่า
เพราะฉะนั้นก๋วยเตี๋ยวที่บริการลูกค้าก็ควรจะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ลูกค้าอยากทาน
อ่า
ที่สุด
ดีครับดีครับ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือน้ำจิ้มมาคนละถ้วย
เฮ้ยน้ำจิ้มต้องมา
มาแล้วค่ะพลาดไม่ได้
ที่สำคัญคือน้ำจิ้มของที่นี่พี่บอกเลย
จิ้มมาคนละถ้วย
จริงๆเมนูเดียวนี้ไม่ต้องตีกันเลยนะ
อ่า
เอาเลย
เออได้หยิบไปเลยอ่ะ
ตามอรรถรสเลย
จริง
ก็ต้องลองไอ้นี่แหละ
อร่อย
ร้อน
พี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระเพาะเหรอของพี่หมองน้ำอะไรคะ
ไอ้เวน
อันนี้อัญชันอัญชันมะนาวครับผม
บอยเป็นไร
กระเจี๊ยบครับ
กระเจี๊ยบ
เจี๊ยบเจี๊ยบอันนี้เจี๊ยบ
อ๋อของตัวเองเป็นไร
ชิมเลย
ชามะนาว
อ๋อของเราเป็นน้ำลำไย
อันนี้เด็ดมากจริง
เดี๋ยวผมจะเสพกระเพาะกันนะฮะ แต่จริงๆนี่กระเพาะวรักเธอจริง
นี่
กระเพาะอร่อย
กระเพาะอะไรอ่ะ
กระเพาะว่ารักเธอ
ไม่กระเพาะอะไรถึงโสดเนี่ย
อืมท็อกท็อกไปก่อนท็อกท็อกท็อก
หันไป 10วิ
ช็อก feel ช็อก feel
กูฟื้นแล้ว
หลังจากที่เศร้าโศกเพราะเมีย
โอ้โห
กลับมาอีกรอบ
อย่าพูดดิมา
แล้วกลับมาแล้ว
พี่ชนตะโกนมาบอกว่าพวกมึงออกไปซะ พวกมึงออกไปเร็วๆเลย
ทุกอย่างพิเศษหมดแต่สำหรับเราพิเศษสุดๆคือน้ำซุปว่ะ
น้ำซุปก็เด็ดน้ำซุปก็เด็ด
น้ำซุปไม่ต้องปรุงเลยรสพอดี
คือเมนูนี้จริงเป็นเมนูที่แบบว่าใครใครกินอะไรจริง
อ่าเรียกว่าเมนูรวมมิตร
โบราณที่หมายทำใครให้กิน
อะไรกิน
จริงๆอะตอนกินแห้งอะว่าอร่อยแล้วนะแต่ลำไยพอมันอยู่ในน้ำร้อนอะอร่อยกว่าเดิมอีกอร่อยกว่าเดิมเยอะเลย
พอลำไยมันอยู่กับซุปอ่ะ
อือฮึ
คำนี้พิเศษจริงๆ
ก็อย่างที่เขาพูดว่า
ของพรีเมียมแต่ราคาจับต้องได้อ่ะ
อืม
ลูกค้าที่นี่นะ
ครับพี่
มาแล้วมาอยู่
แล้ว
มาต่อ
มา
กำลังจะไป
ว่าเริ่มยังไงฮะ
จริงๆเนี่ยเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นเนี่ยมันทำได้หลายเมนูมากๆเลยนะคะเราก็เลยมีการประยุกต์เป็นข้าวกะเพราที่หาทานตามร้านตามสั่งไม่ได้ อย่างเช่นกะเพราเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น
อ่า อ่า
นะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกะเพราที่เขาเรียกว่าผัดด้วยพริกแห้งนะคะก็จะรสชาติกลมกล่อมแล้วก็มีความหอมกับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นข้าวทอดกระเทียมนะคะอย่างที่เอามาตรงนี้ก็จะเป็นหมูตุ๋นลำไย
อ๋อหมูตุ๋นกับ
ค่ะ
ทอดกระเทียม
ถูกต้องค่ะจะสั่งเป็นเนื้อก็ได้
กะเพราอร่อยแล้วข้าวไม่อร่อยเนี่ย
ไม่ได้
เหมือนโดนผึ้งต่อยแล้วไม่โดนแตก
เขาแห้เองด้วย
แต่ไม่ได้ครบเครื่องไง
อ่า
ให้มันเจ็บทีเดียวเลย
เออ
เอาเนื้อเอ็นตุ๋นผัดพริกแห้งสูตรพิเศษ เข้าปากมาปุ๊บ ความกะเพราจะลอยฟุ้งเต็มปากเลย แล้วพอเคี้ยวอ่ะมันหนึบแต่ว่าเนื้อมันยุ่ยหนึบๆอ่ะเราได้จากเอ็นกะเพราเราก็กินเยอะเราเป็นคนชอบกินกะเพราแต่กะเพราที่เนี่ยมันจัดจ้านมันเข้มข้น
สมกับที่พี่เขาบอกว่ามันเป็นกะเพราที่
หาทานที่อื่น
อ่า
ไม่ได้
ผัดแห้งๆเนอะเครื่องถึงบอกแล้วว่านี่เป็นเมนูที่เรามากินประจำอยู่แล้ว
อ๋อชอบอยู่แล้ว
อ๋อเขากินประจำอยู่แล้วร้านนี้มาสรุปเมนูที่ชอบกันดีกว่าว่าแต่ละคนชอบเมนูไหนที่สุด
อืม
ถูกต้องแล้วสำหรับหญิงหญิงชอบหม้อไฟหนูว่ามันกินได้หลายอย่างใช่มันเราสามารถแบบเลือกได้ว่าเราอยากจะกินอะไรคือมันสามารถกินกับน้ำจิ้มได้ไงมันก็เลยแบบทำให้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็อร่อยมากเลย
ดูมีอะไรด้วย
เตี๋ยวเนื้อพรีเมียมรวม
อ่า
อ๋ อคือแบบว่าพอมันได้กินแล้วเราแบบรู้สึกว่าเครื่องในกับเนื้อเนี่ยเข้ากันแบบโอ้โหแบบพรีเมียมจริงอยากให้ทุกคนได้มาลองเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องมาลองด้วยอีกครั้งหนึ่งแน่นอนเรียกว่ามาซ้ำมาซ้ำ
อ๋อ มาซ้ำ
เมนูที่ชอบก็คือข้าวหมูกระเทียมนะครับสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้ออย่างผมเท่ากับว่าถ้ามาเป็นกลุ่มแก๊งก็ทานได้ทั้งหมูทั้งเนื้อที่นี่เลยครับ
ชอบในร้านนี้คือความใส่ใจเลือกวัตถุดิบที่ดี มาปรุงในกรรมวิธีที่ดีก็ได้เมนูที่ดีให้สเปคเจาะจงว่าชอบอะไรอ่ะเราชอบอยู่2อย่าง1คือน้ำซุปดีมาก
น่ะ
2คือน้ำจิ้มโคตรดีร้านนี้เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม
ครับผม
แวะเวียนกันเข้ามาได้
อ่าฮะที่
โลตัสวังหินแต่พี่แอบกระซิบนิดนึงช่วงเที่ยงคนแน่นๆนะ
นะฮะ อ่าฮะ
สำหรับวันนี้นะคะซันโอชาของเราก็ต้องขอลาไปก่อน
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งติดตามเราด้วยนะคะ
ครับก้าวสู่ 200,000 ซับไปด้วยกัน
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเค
หนึ่งสองสาม
มีเหลือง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 แล้ว มีเหลืองแล้ว
บอกมา
ทำไมทำไมทำไม
ฮะ
ทำไม
มันส์คือแป้ง